โอเคครับตอนนี้ต้องจัดตะแคงเครื่องนะครับ ต้องมุดนิดนึง ดูด้านล่างนะครับ มอเตอร์เดนอยู่นี่นะครับ มอเตอร์ทางปั่นอยู่นี่ cap อยู่ไหนเอ่ย หา cap ไม่เจออยู่ อ๋อสายพานเป็นแบบแบนนะครับรุ่นนี้ เรื่องมันฝาหลังมันถอดไม่ได้รุ่นนี้ เดี๋ยวต้องนอนตรงเลย ไม่เจอเลย อ๋ออยู่ด้านข้างนี้ ต้องกลับด้านเดี๋ยว กลับเอียงด้านหนึ่ง โอเค นี่ก็ยกมากลับด้านนะครับ เราจะดูอะไร อ๋ออยู่ไหนวะ เอ๊ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มี เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนเนี่ยแคปอยู่นี่ หรืออยู่ข้างบน อยู่ด้านข้างหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มอเตอร์เป็น เบอร์นี้ ชัดไหมเนี่ย230 โวลต์ แคปน่าจะ14 ไมโครหรือเปล่า 2,822 รอบหรือเปล่า ซ่อนไว้ตรงไหนเอ่ย ยังหาไม่เจอเลยนะ เห็นแต่สาย งง หรือจะอยู่ข้างบน เดี๋ยว
อยู่ที่นี้เหรอ
หลบตรงข้างนะดูกัน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่เอง
อยู่ข้างบนนี่เองครับนี่ หลบอยู่มุมนี้นะครับ หาครับแย่ ขาล็อกจะมีขาล็อกอยู่เป็น อาจจะต้องเปลี่ยน ใช้มานานแล้วไมโครจะเริ่มแห้งนะครับ
ง่ายกว่าที่คิด
ก็หาอยู่เอ้า มันบังเขาบังอยู่นะครับ ก็ว่าอยู่เอ๊ะ เหมือนเครื่องที่ เคยทำก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ฮะ
เห็นอีกเครื่องนั้นมันอยู่ข้างบนนะ ดีจำตัวไม่ได้ พอดีตัวนี้เป็น <laughs> มันคล้ายคลึงกัน ตัวนี้จะมีขาล็อกนี่อยู่ ตัวของเราคงจะไม่มีนะตัวนี้ขาล็อกนี้ เช็ดแหละ นี่นะครับ ตัวนี้ต้องง้างตัวนี้หน่อยนึง ติดล็อกอยู่นะครับ ติดพลาสติกได้ไง อ๋อ ติดล็อกตัวนี้อยู่ พลาสติกล็อกนะ เลื่อนออก เริ่มปูด14ไมโคร14 16ไมโครได้หมดนะฮะ จะวัดโอห์มดู
อันนี้มันของอิตาลีมาเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเฉพาะของเขา
อืม
นำเข้า
รุ่นแปลงไม่ต้องแปลงหรือว่าไงใช้ได้เลยฮะ
อ๋อต้องเป็นรุ่นขาเสียบเหมือนกันแต่ขาล็อกมันเขาไม่มี
อ๋อ
รุ่นแคปตัวนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามา
อืม แล้วเราต้องแปลงตัดสายออกมา
อ๋อไม่ได้ตัดครับ แปลงแค่ขาเสียบ
อ๋อโอเค
รัดสายรัดเอาใช้สายรัดรัดเอา โอเควัดดูนะครับ เธอช่างก็ไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่ เวลาจะใช้นี่เอากลางเลย โอเค ตั้ง ลองตั้งคูณ10ดูนะครับ ขึ้น ตึกหนึ่งนะครับ14ไมโครนะครับ ตัวใหม่ช่างแมวจะเป็นเอา16มา ก็ฝาหน้าจะใช้กันได้นะครับ16ไมโคร450โวลต์นะครับ ตัวนี้14ก็400ถึง450เหมือนกัน วัดตัวใหม่ มันใช้เป็นน้ำจะเสื่อมไมโครจะแห้งนะครับ ตัวใหม่จะเป็นนี้ อาจจะไม่มีขาล็อก ขึ้นกันนะครับ จะขึ้นเยอะต้องตั้ง1,000 แล้วกัน คือถ้าเก่ามาต้องเปลี่ยนนะครับบางที เก็บบรรจุคายบรรจุได้นะครับ แต่บางทีมันเสื่อมไมโครแห้งนะครับ วัดได้แต่ทำงานอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่งั้น จะได้กลับมาอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวจะหลงประเด็นอีก ปั่นไม่มีกำลังนะครับ
มันแรงได้มากกว่านี้ป่ะเมื่อกี้
อ๋อจะแรงกว่านี้ครับ ตัวนี้ตัวใหม่จะแรงกว่าครับ โอเค ตัวนี้ก็นี่ครับใส่ เข้าไปพอเห็นไหมเนี่ย อาจจะพอเห็นนะครับ เดี๋ยว บางทีไอ้ขา ไอ้ล็อกมือถือมันก็ ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆโน้มลงเรื่อยๆ
โน้มลง
มันไม่อยู่กับที่นะครับ ไม่เห็นก็ขออภัย เอาเท่าที่เห็นแล้วกัน ก็ให้รู้ว่าเปลี่ยนอะไรแล้วกัน
ถือให้มา ถือให้มา
อ๋อไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวจะ เอาใส่รัดนิดนึง ให้คนดูเขามีให้ลุ้นว่า <laughs> อ้าวหายอีกแล้ว <laughs> จะได้ตื่นเต้น
เข้าไปตัดต่ออย่างนี้
โอเคครับ ก็เตรียมสายรัด cable tie นะครับ ของเราไม่มีขาล็อกเหมือนเขานะครับ ก็ต้องใช้ รัดออก cable tie แหย่เข้ารูนี้ได้นะครับ ต้องแหย่ขึ้นมาครับตอนนี้ ช่างเคย ดัดแปลงหลายเครื่องแล้วครับ <laughs> เตรียมพร้อมนะครับ
การเดียวกันส่วนมาก
ครับ รัดตรงนี้เลยครับมีที่ของเราโดยเฉพาะครับ เป๊ะเลยครับ จะอยู่เลยครับไม่ดิ้นไปไหนเลยนะครับ ตัวเดิมเขา จะไปหาของเดิมเขานี่
ไอ้แคปนี่แหละของจีนของ
ส่วนมากถ้าถามผมวันนี้ผมว่ามาจากจีนหมดแล้วครับ
จีนหมด
อยู่ที่ว่าเกรดไหนแค่นั้นเอง คนนี้นำเข้ามา คือส่วนมากก็ใช้ไอ้ตัวที่เคยซื้อแล้วไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ยี่ห้อไหน <laughs> ใช้แล้วมีปัญหาก็ไม่ค่อยซื้อกัน ใช้แล้วตีกลับส่วนมากจะซื้อครั้งเดียว โอเค
มีประกันป่ะ
นะครับ
พวกนี้ไม่มี
ไม่มีพี่ส่วนมากมันไม่ค่อยเสียอยู่แล้วพี่ เสียยาก
อืม
หลายปีพี่ นอกจากบ้านไหนใช้งานหนักจริงๆอ่ะ
อืม
โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องประกอบ ต้องประกอบนี่เข้าไปนะ ครอบฝาเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะลำบาก ต้องเลื่อนเข้า โอเคก็ขัน น็อตยึดฝาเลยนะครับ อาจจะพอเห็นนะครับ ไม่สะดวก โอเค ขันล็อกแล้วก็หมุนเข้าที่เลยนะครับ ต่อสายน้ำ ต่อไอ สายน้ำเข้าอีกทีนะน้ำเข้าเครื่อง ที่ไม่มีนะครับ ที่แคบมาก สำคัญคือท่อน้ำทิ้งนะครับอย่าลืมใส่ เข้าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวน้ำท่วมบ้าน โอเคครับ เปิดวาล์วน้ำนะครับก๊อกน้ำ โอเค น้ำทิ้งไว้ด้านบนนะครับ ใช่ เลื่อนเข้าที่ ทำนี้ก่อน โอเค เดี๋ยว ปลั๊กไฟลืมไป ถอดปลั๊กไฟอยู่ ลองปั่นหมาอีกรอบนะครับ จับตัวใหม่นี่น่าจะจิ๋วกว่าเดิมนะครับ ฟีดเลยแหละ
แห้งวะ
เอ๊ะเมื่อกี้ตัวเก่าผมเอาลงมายัง
ฮะ
ผมเอาลงวางข้างล่างยังพี่
ไม่เห็นเลย
อ้าว
เอาประกอบเครื่องอ่ะ
ที่ไหนวะ
ไหนไหน
เดี๋ยว อ๋อนี่ผมนึกว่าวางไว้ในเครื่อง
เออ
เดี๋ยวงานเข้าอีก เดี๋ยวบางทีปั่นเนี่ยดัง
เอาดังแคกเลย
ใช่เดี๋ยวมีดังสั่นเครื่องดังอะไรช่าง ดูให้ดีนะครับบางที เหลืออะไรไว้ในเครื่องนะบางที เวลาทำงานมันจะ สั่นสะท้านนะบางที แกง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  เดี๋ยวลงประเด็นอีก โอเค ยังไงตัวใหม่ก็น่าจะดีกว่าตัวเดิมนะครับ ฟีดเนี่ย
เอาให้หมดลองดูได้นะ
บางทีเวลาผ้าหนักๆ มัน speed ไม่ออกบางที โอเค กำลังบิดผ้าอยู่นะครับบิดซ้ายบิดขวา ให้เห็นการทำงานของฝาหน้าชัดๆนะครับ มันจะม้วนได้มากกว่าฝาบน แต่ข้อเสียมันหนักกว่าฝาบน
อืม
แต่ต่างประเทศมันตั้งเทิร์นกันเลยนะ สิบสิบเครื่องเลยนะ
อืม น่าทำแนวนี้
ครับ
45
ครับ
นะ ปั่นแนว
มีรุ่นใหม่ๆบางเครื่องก็มีทำ โอเค
ดีกว่าวะ
เสียงเร็วกว่าพี่
อ่า
ครับ เดี๋ยวหน้าฝนเดี๋ยวผ้าไม่มาเด็ก โอเคตอนนี้ก็ปั่นมานะฮะ
ไม่อยู่
เราเปลี่ยนไมโครใหม่ cap run หรือ cap start เนี่ยมันจะเพิ่มรอบมอเตอร์นะครับ ฟีดเลยแหละ
ไอ้นะ
ครับ เอาละ
เอาให้มันหมดเลย
โอเคอ๋อพอพี่แค่นี้พอครับ
เนาะ
โอเคครับก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เผื่อใครจะเจอนะครับ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้า ZANUSSI นะครับฝาหน้านะครับอาการ อาจจะปั่นหมาดไม่มีกำลังนะครับหรือซักไม่มีกำลังก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมนะครับสวัสดีครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะเจอ โอเคครับ